พูดถึงเรื่องน้องญาญ่าเมื่อสักครู่ใช่ไหมคะดิฉันพูดเลยว่าแฟนๆเนี่ยคิดถึงน้องญาญ่าคิดถึงผลงานแล้วก็ช่วงนี้แหมบทอุบกันนิดนึง
ค่ะ
เออ
เพราะว่าเจอผลงานน้องญาญ่าก็จริงแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นละครละครรีรันนะคะถามว่าดูไหมก็ดูแต่
ใช่ อืม
อืม
ก็อยากดูเรื่องใหม่ๆของน้องญาญ่ากันบ้างนะคะรวมไปถึงงานแสดงต่างๆฟอร์มยงฟอร์มยักษ์ที่ว่ามีข่าวว่าจะเล่นคู่กับพี่ณเดชน์เนี่ยตกลงมาหรือยังนะคะข่าวดีสดๆร้อนๆเลยคุณผู้ชมขาออกมาเมื่อวานนี้เลยแฟนคลับน้องญาญ่าอุ้ยเฮกันยกใหญ่เลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เน็ตฟลิกซ์ ค่ะเปิดตัวญาญ่า อุรัสยาในฐานะนักแสดงซีรีส์นั่นเองนะคะ Thai Cave Rescue ค่ะภารกิจกู้ชีวิตถ้ำหลวงค่ะภายใต้การกำกับของพี่บาสณัฐวุฒิภูลพิริยะนะคะผู้กำกับคนนี้ดังนะแล้วก็เก่งมากด้วยกวาดรางวัลมาเยอะแล้วเคยกำกับฉลาดเกมโกงนะคะ
ค่ะ อืม
อืม
ใช่
แล้วก็คุณเควินตันเจริญค่ะโดยมีการเปิดเผยว่าน้องญาญ่านี่นะคะจะรับบทเป็นเคลลี่เป็นวิศวกรด้านอุทกวิทยาค่ะที่รวมอยู่ในร่วมอยู่ในปฏิบัติภารกิจครั้งนี้นะคะก็จะเป็นตัวละครตัวใหม่ที่ถูกสร้างขึ้นมานั่นเองนะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งนอกจากน้องญาญ่าเนี่ยก็ยังมีการประกาศรายชื่อนักแสดงมากฝีมืออีกเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นพี่เอกธเนศค่ะมาในบทของผู้ว่านรงศักดิ์นั่นเองนะคะ
อืม
พี่ต๊อกสุภกรค่ะกับบทบาทของจ่าแซมนะคะอดีตหน่วยซีลแล้วก็ฮีโร่ของปฏิบัติการการช่วยเหลือจากเหตุการณ์จริงค่ะรวมไปถึงสาวโดนัทมนัสนันนะคะจะมารับบทเป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้ในเรื่องนั่นเองนะคะ
อืม
ซึ่งซีรีส์เรื่องนี้ค่ะก็จะถ่ายทำในบ้านเราเป็นหลักล่ะคุณผู้ชมแล้วก็จะมีการกำหนดลงจอให้ชมพร้อมกันทั่วโลก สองพันยี่สิบสอง ก็คือปีหน้านี้นะจ๊ะอดใจรอกันนิดหนึ่งนะคะ
ปีหน้าอืม ค่ะ
แล้วบอกเลยคุณผู้ชมปีหน้าใครที่คิดถึงผลงานของน้องญาญ่าล้างตารอได้เลยนะคะเพราะว่าเรียกได้ว่าจัดเต็มของจริงคุณผู้ชมละครฟอร์มยักษ์ที่แฟนๆรอว่าเมื่อไหร่จะได้ดูข่าวดีมาแล้วค่ะสำหรับเรื่องลายกินรีนี่เขาเล่นคู่ใครนั่นยืนไงหวานใจเขานะคะณเดชน์คุ
อ้อ อืม
ค่ะ
กิมิยะแล้วก็บอกเลยว่ามีการพักโปรเจกต์เพราะว่าสถานการณ์โควิดมายกใหญ่แล้วนะตอนนี้กลับมาเดินเครื่องถ่ายทำกันอีกครั้งแล้วค่ะแล้วก็ยืนยันมาด้วยว่าปีหน้านี้ได้ชมกันแน่นอนนะคะ
อืม ฟอร์มยักษ์เลย
รวมไปถึงยิ้มกันต่อเลยค่ะแฟนๆรอชมเช่นกันนะคะกำลังเร่งถ่ายทำอยู่ก็คือละครเรื่องคือเธอค่ะเรื่องนี้ประกบคู่กันกับพระเอกหล่อคนนี้เหมือนกันนี่มาริโอมาเรอร์
อืม อืม ค่ะ มีพี่แซมด้วย
ผลงานของผู้จัดมือทองพี่แอนทองประสมคุณผู้ชมค่ะ
โอ้
ปีหน้าอีกแล้วอดใจรอกันนิดนึงนะได้ดูแน่ๆนะคะสำหรับผลงานของน้องญาญ่าบอกเลยว่าล้นจอจริงๆคุณผู้ชมนะละครสองเรื่องอันนี้ที่เรารู้นะเออถ้าจะมีอีกเนี่ยก็ยินดีนะ
โอ้โฮ อา ค่ะ
ซีรีส์อีกหนึ่งเรื่องเรียกได้ว่าจุใจแฟนคลับจริงๆค่ะนับวันรอดูผลงานการแสดงของน้องญาญ่านะคะแล้วก็เชื่อเลยว่าฝีมือระดับนางเอกตัวท็อปของวงการอย่างน้องเนี่ยนะคะเล่นเรื่องไหนประกบคู่กับใครปังแน่นอนอืม
ค่ะ อืมคือต้องบอกแบบนี้นะคะว่ามันตรงตามที่หมอดูนะ
โอ้
อันนี้ส่วนตัว
ค่ะ
อ้าว เหรอ
ทำข่าวด้วย
ๆๆอืม
หมอช้างก็บอกนะคะหมอไก่ก็บอกว่าปีหน้าวงการบันเทิงกลับมาฮอตฮิตแน่นอน
อืม ค่ะ
อืมค่ะ
นี่ดูน้องญาญ่าดูสิคะเนี่ยขนาดยังไม่ได้แบบว่าเปิดเผยกันเต็มๆ
ใช่
เออค่ะ
มีสามเรื่องสามโปรเจกต์บิ๊กบึ้มทั้งนั้นนะคะอืม
ถูกต้องละครสองซีรีส์อีกหนึ่งอุ้ยปังๆทั้งนั้นเลย
ใช่ อ่ะ
แล้วไม่ต้องพูดถึงพรีเซนเตอร์นะคุณผู้ชมค่ะ โอ้โหอีกเพียบตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าเลยคุณผู้ชม
เพียบ อืม
แน่นอนจ้า
ค่ะก็ติดตามกันนะคะสำหรับน้องญาญ่ารับรองปีหน้าปังแน่นอนวงการบันเทิงเออนะคะ
ค่ะ ปังแน่นอนจริงคอน